เราลองมาสำรวจเอกสารอีกฝ่ายหนึ่ง ที่ไม่พูดถึงเรื่องของพระเสียพระสติ สัญญาวิปลาสพระสติฟั่นเฟือนเลยเนี่ยมีไหม ปรากฏว่ามีครับ สังคีติยวงศ์และพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธ สองเล่มนี้เป็นหนังสือที่เขียนโดยสมเด็จพระพลรัตน์วัดพระเชตุพน สมเด็จรูปนี้เนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่เคยถูกลงพระอาญาโดยพระเจ้าตากและถูกปลด แต่พอมารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านได้คืนสมณศักดิ์หมด กลับไม่ปรากฏได้เขียนเลยนะครับว่าพระเจ้าตากนั้นเสียพระจริตฟั่นเฟือนอะไรเลยนะฮะ กล่าวแต่เพียงอย่างนี้ว่ารูปพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ล่วงแล้วปีขาน ครั้นความโศกปริเทวทุกข์โทมนัสและอันตรายมีประการต่างๆบังเกิดขึ้นแก่ชนเหล่านั้น คือบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุและบุคคลลามกโกหกมารยาเป็นอันมากในพระพุทธศาสนาและบังเกิดขึ้นแก่คฤหัสถ์เป็นอันมาก สมเด็จพระพลรัตน์ไม่ได้กล่าวเลยครับว่าพระเจ้าตากนั้นเสียพระจริต พระสติฟั่นเฟือนสัญญาวิปลาสไม่มีเลย มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ประชุมหมายรับสั่งภาคที่หนึ่งสมัยกรุงธนบุรีนะฮะเรื่องก่อพระเจดีย์ทรายนะในงานสงกรานต์ปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ สงกรานต์ปีนี้เป็นสงกรานต์ปีสุดท้ายจัดที่วัดแจ้งคือวัดอรุณ ปีนั้นนี่นะฮะปีใหม่เนี่ยมันตรงกับวันที่ สิบแปด มีนาคม มันเป็นปีใหม่ของปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เพราะสมัยพระเจ้าตากเนี่ยเขานับปีเนี่ยโดยจันทรคติพอ หก เมษาเดือนถัดมาท่านก็ถูกยึดอำนาจ ก็แสดงว่าห่างจาก หก เมษาเนี่ยจาก สิบเจ็ด สิบแปด มาถึง หก เมษาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเนี่ย ยังมีรับสั่งให้ก่อเจดีย์ทรายอยู่เลยฮะถ้าพระเจ้าตากเสียพระจริต พระสติฟั่นเฟือน สัญญาวิปลาส จะมีรับสั่งเรื่องก่อพระเจดีย์ทรายได้ยังไง ยี่สิบ กว่าวันนะฮะ แล้วเรามาดูต่อไปนะครับ ก่อนที่จะนำตัวพระเจ้าตากไปประหารเนี่ยในพงศาวดารก็บันทึกว่า พระเจ้าตากได้ตรัสว่าตัวเราก็สิ้นบุญจะถึงที่ตายอยู่แล้ว ช่วยพาเราไปแวะเข้าไปหาท่านผู้สำเร็จราชการ ซึ่งก็หมายถึงรัชกาลที่หนึ่งตอนนั้นนะฮะและขอเจรจาด้วยสักสองสามคำ นะฮะ อันนี้พงศาวดารบันทึกไว้เป็นคำ เป็นพระราชดำรัสสุดท้ายของพระเจ้าตาก ถ้าท่านเป็นบ้า แล้วคนบ้าที่ไหนก็จะพูดได้ชัดถ้อยชัดคำขนาดนี้ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ ฝ่ายในนะฮะ ฝ่ายในที่เคยรับใช้พระเจ้าตากเนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากหลังจากถูกปรงพระชนแล้วเนี่ยนะฮะก็ฝังไว้ที่วัดอินทารามสองปี แล้วก็ขุดขึ้นมาปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ก็มี พระราช พิธีพระบรมศพนะฮะปรากฏว่าพงศาวดารเขียนว่า พวกเจ้าจอมข้างในทั้งพระราชวังหลวงวังหน้าซึ่งเป็นข้าราชการครั้งแผ่นดินเจ้าตากคิดถึงพระคุณชวนกันร้องไห้ สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ทรงพระพิโรธดำรัสให้ลงพระราชอาญาโบยหลังทั้งสิ้น ถ้าพระเจ้าตากเสียพระจริต เป็นบ้าจริง คนเหล่านี้จะ ยังคงนึกถึงพระเดชพระคุณ แบบนี้อยู่เหรอ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่ยืนยันเลยนะฮะ ว่าพระเจ้าตากไม่ได้บ้านะครับ เป็นการลดทอนความชอบธรรมนะฮะสิทธิธรรมที่จะครองราชย์แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอยืนยันว่า พระเจ้าตากไม่บ้าครับ